Good Morning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ Good Morning Build Energy ด้วยสาระ Good Good กับผมวุฒิเพ้งเจ้าของ YouTube Channel ProsShare
Brought to you by ภัตตาคารลิมกวงเม้งสามย่าน สืบสานอาหารจีนโบราณกว่า แปดสิบ ปี หมูหันหนังกรอบระดับ top ไฟว์ ลิมกวงเม้งสามย่าน Good Encourage the Team สวัสดีครับ พบกับรายการ GooodMorning Podcast กับผมวุฒิเพ็ง เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สี่สิบสาม กับหนังสือเปลี่ยนวิธีทำงานแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็แซงหน้าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว โดยคุณโคโนะเอตาโร่ Change วัน percent of Your Working Style หนังสือธุรกิจที่ขายดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น โดยใน อี พี ที่แล้วผมได้พูดถึงเคล็ดลับการบริหารเวลา คุณจะมีเวลามากขึ้น ถ้าคุณทำงานชิ้นเดียว โดยมี สอง จุดมุ่งหมาย ใช้เวลา spare time ของคุณให้มีประโยชน์ คุณจะค้นพบเวลาที่ยุ่งแสนยุ่งในแต่ละวันของคุณ เพื่อมีเวลาที่จะมา up skill และ reskill ของคุณได้ ไปย้อนฟังกันได้นะครับ ส่วน อี พี ที่ สี่สิบสาม เราจะมาที่ chapter ที่ เจ็ด เคล็ดลับการทำงานเป็นทีม ว่าทีมเวิร์กในสไตล์ญี่ปุ่นนั้นเป็นอย่างไรมาดูกัน คุณโคโนะบอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องได้รับการกระตุ้น การที่เราสร้างทีมงานขึ้นมาก็เพราะว่างานนั้นใหญ่เกินกว่าที่คนหนึ่งคนจะทำสำเร็จ ถึงจะต้องมีทีมมาช่วยสร้างให้มันเสร็จสมบูรณ์ โดยการที่เราจะทำงานเนี่ยเราจะต้องมีการสื่อสารกัน แล้วการสื่อสารระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องเพื่อถ่ายทอดคำสั่งงานเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่สองแบบครับ แบบแรกคือการออกคำสั่งหรือ ordering ให้ทำตามสิ่งที่เขาต้องการ ปัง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  ว่าคุณจะทำอะไรทำตามนี้เลยครับ ซึ่งมีโอกาสได้มากที่เขาเนี่ยจะต่อต้านคำสั่งของคุณ ถ้าเกิดเขายังไม่เชื่อยังไม่ trust ในตัวคุณ ส่วนแบบที่สองเนี่ยขอร้องแล้วก็บอกความคาดหวัง คุณโคโนะบอกว่าแบบนี้นะครับ จะดึงศักยภาพของคนให้ได้มากที่สุด โดยในภาษาญี่ปุ่นก็จะใช้คำว่ารบกวนด้วยนะครับ โดยที่คุณโคโนะก็จะใช้ทั้งไม่ว่าจะเป็นเด็กที่เพิ่งเข้ามาทำงาน หรือผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มากแล้ว เขาก็จะไหว้วานด้วยการคำว่ารบกวนด้วยนะครับ โดยที่ในหนังสือเล่มต่อไป ผมจะพูดถึงเรื่องของการ drive คน การกระตุ้นคน motivate คนให้เขาทำงานให้กับเรา หนังสือชื่อว่า Drive ของคุณ Daniel Pink ว่ามีการ motivate คนได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้าหรือบทลงโทษ เหมาะสมกับการทำงานทุกอย่างหรือเปล่า ติดตามกับหนังสือเล่มต่อไปกันได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งเคล็ดลับที่คุณโคโนะบอกในการสร้างทีมนั้นก็คือเรียบเรียงงานก่อนไหว้วาน เวลาที่หัวหน้าสั่งงานลูกน้อง ผมต้องการแบบนี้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 เราก็สั่งไปว่า A B C D ซึ่งหลายครั้งมันอาจจะตกหล่นไม่ครบถ้วน เพราะเราไม่ได้เรียบเรียงมาก่อน แล้วพอลูกน้องถามว่าเอออันนั้นอันนี้จะมีอะไรอีกบ้างไหมครับ หัวหน้าในบริบทญี่ปุ่นก็จะมาตอบว่าที่เหลือไปคิดเอาเองสิส่วนในแบบไทยเราก็ผมต้องคิดให้หมดทุกอย่างเลยเหรอ แล้วผมจ้างคุณมาทำไม อันเนี้ยคุณโคโนะไม่เห็นด้วยนะครับ เวลาที่หัวหน้ารับงานมาจากลูกค้า รับงานมาจากฝ่ายบริหาร แล้วส่งต่อแบบดิบๆไปให้กับลูกน้องเลยเนี่ย เขาบอกว่าหัวหน้าในระดับ middle management แบบเนี้ยรับงานมาก็โยนไป บริษัทไม่ต้องจ้างหัวหน้าแบบนี้ก็ได้นะ ตัดทิ้งไปก็ได้ คุณโคโนะก็เลยบอกว่า middle management หรือหัวหน้างานนะควรจะเพิ่มคุณค่างานโดยไม่ต้องคิดไม่ต้องหาข้อมูลให้ คุณค่าตรงนั้นก็คือการบอกจุดมุ่งหมายว่างานนี้เรามีเป้าหมายไปถึงอะไร แล้วกำหนดระยะเวลาว่ามันด่วนมันสำคัญแค่ไหน เพื่อให้ลูกน้องได้ลำดับงานในหน้าตักเขาว่าเขาจะต้องทำอะไรก่อนหลัง แล้วจะต้องมีเป้าหมายไปอย่างไร เหมือนอย่างที่เคยได้ยินว่ามีคนสามคนในการก่ออิฐคนแรกก็บอกฉันแค่ก่ออิฐก่ออิฐไปวันๆ คนที่สองบอกฉันสร้างกำแพง ส่วนคนที่สามบอกฉันสร้างวิหารอันยิ่งใหญ่ขึ้นมา อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่หัวหน้างานจะเป็นคนถ่ายทอดให้กับลูกทีมว่า vision ของงานทั้งหมดคืออะไร เรากำลังทำหน้างานทำ report แค่อันนี้อันเดียว หรือเราจะสร้างความยิ่งใหญ่การเปลี่ยนแปลงให้กับโลก อยู่ที่หัวหน้างานบอกจุดมุ่งหมายให้กับลูกทีมครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ เวลาที่ผมไปรับงานจากลูกค้าไปรับงานออกแบบ ผมก็ต้องอ่านลูกค้าว่าลูกค้าเป็นแนวไหนสไตล์ไหน แล้วมาบอกทีมดีไซเนอร์ว่าดีไซเนอร์ลูกค้าน่าจะเป็นแนวนี้นะครับ งานควรจะเป็นทิศทางแบบนี้ นอกจากนั้นในการที่ออกแบบโบชัวอันนึง หรือออกแบบเมนูอันนึง เราก็ต้องกำหนดทิศทางว่า target group ของเขาคือใคร ใครจะไม่เป็นคนดูโบชัวแผ่นนี้ ใครจะเป็นคนอ่านเมนูเล่มนี้ ลูกค้าจะเป็นกลุ่มไหน ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่สูงวัยตัวหนังสือควรต้องใหญ่ เป็นคนไทยหรือต่างชาติ ถ้ามีต่างชาติด้วยควรมีภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศบ้างไหม อันเนี้ยเป็น value ที่เราจะต้องเตรียมข้อมูลเหล่านี้ให้กับทีมงานของเรา และที่สำคัญเราต้องบอกลำดับความสำคัญว่างานเนี้ยสำคัญมากน้อยแค่ไหน มีความเร่งด่วนมากน้อยแค่ไหน ควรแทรกงานนี้มาก่อน หรือรอไปทำทีหลังก็ได้ และอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมให้กับลูกน้องบ่อยๆ เสมอๆ คือการทำงานเสร็จกับสำเร็จไม่เท่ากันครับ ทำงานเสร็จก็คือเสร็จตามที่เราสั่ง ทำงานสำเร็จคือการสมบูรณ์แบบไปสู่จุดมุ่งหมาย เมื่อเขาเห็นจุดมุ่งหมายเขาจะทำงานสำเร็จให้เราได้ อย่างเช่นนะเราให้ฝ่ายขายไปแจ้งฝ่ายผลิตว่าเนี่ยลูกค้าขอเปลี่ยนแบบ ฝ่ายขายเองก็ไปแจ้งฝ่ายผลิตปุ๊บกลับมา แล้วเราต้องถามอีกว่าแล้วลูกค้าเปลี่ยนแบบเป็นแบบไหน บอกเขาหรือเปล่าอ้าวไม่ได้บอก กลับมาอีกรอบนึง แล้วต้องการเร่งด่วนแค่ไหน บอกฝ่ายผลิตหรือเปล่า ไม่ได้บอก ต้องกลับไปอีกรอบนึง แล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรในการเปลี่ยนแบบบ้างไหม เช็คกับฝ่ายผลิตหรือยังอ่ะฝ่ายขายคนนั้นก็ต้องกลับไปที่ฝ่ายผลิตอีกรอบนึงไปทั้งหมดสี่รอบเลย นี่คือการทำงานเสร็จเป็นครั้ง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 แต่ไม่สำเร็จเป็นรูปแบบ ถ้าสำเร็จคือการไปครั้งเดียวเลยครับ แจ้งฝ่ายผลิตเลยว่าลูกค้าต้องการเปลี่ยนแบบเป็นแบบนี้จะต้องมีค่าใช้จ่ายแบบไหน ต้องมีระยะเวลาในการเปลี่ยนแบบหรือเปล่า เท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่ถึงจะได้ แล้วเราได้คำตอบครบพร้อมที่จะไปตอบลูกค้าได้เลย อันนี้คือการทำงานสำเร็จ คุณลองดูนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีหัวหน้างาน ไม่ใช่หัวหน้างานก็จะเป็นลูกค้า เราทำงานแค่เสร็จส่งงานเขา หรือเราทำงานสำเร็จสมบูรณ์แบบให้กับเขาครับ และนี่ก็คือ GooodMorning ใน อี พี ที่ สี่สิบสาม โดย อี พี ต่อไปเรายังอยู่กับเคล็ดลับการทำงานเป็นทีมเวิร์กในสไตล์ญี่ปุ่นนั้น แล้วการที่พูดว่าไอ้หมอนี่ใช้ไม่ได้ นั้นกี่นิ้วที่ชี้เข้าหาตัวเองครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ Blockdit และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage GooodMorning Podcast Good มี โอ สามตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน GooodMorning Podcast